วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet นะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับแอปนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดฟรีติดตั้งฟรีนะครับชื่อว่า GO DAILY นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับอ่าลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกกดดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของผมนะครับก็ค้นหาคำว่า GO DAILY นะครับด้านบนตรงนี้จะมีชื่อแอปอยู่นะครับค้นหาแบบนี้เลยนะครับเจอแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับวิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับรวมไปถึงคลิปรีวิวการถอนเงินด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอถอนเงินไป สองถึงสาม ครั้งแล้วนะครับก็น่าจะได้ดูกันแล้วนะครับเดี๋ยววิธีการทำเงินเนี่ยเรามาดูทีละขั้นตอนกันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอผมไปแล้วเนี่ยแล้วก็ทักเข้ามา inbox ในแฟนเพจนะครับว่าทำแล้วไม่เห็นได้เงินเลยแถมเสียเงินอีกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยควรควรที่จะดูแล้วก็ค่อยทำนะครับไม่ใช่ทำแล้วก็ค่อยดูเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเล่นในส่วนของกิจกรรมต่างๆแล้วเขามีของมาให้เราหรือว่าเราได้รับของรางวัลเป็นสินค้าหรือว่าเป็นของใช้อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะให้เราทำการเสียค่าส่งเองนะครับถ้าคุณจะรับของเนี่ยคุณจะต้องเสียค่าส่งเองนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเสียเงินนะครับก็คือเสียค่าส่งนั่นเองนะครับแต่ของเนี่ยเราได้ฟรีนะครับตรงนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้เข้าไปเล่นเนาะถ้าใครอยากจะเล่นฟรีจริงๆนะครับก็เล่นตามที่ผมบอกแล้วก็ตามที่ผมอธิบายไปนะครับโอเควิธีการเล่นนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเมนูแรกในส่วนของเมนูแรกนะครับจะเป็นการอ่านข่าวนะครับ การอ่านข่าวเนี่ยเราก็กดเข้ามาข่าวได้ข่าวหนึ่งนะครับก็ดูด้านขวามือตรงนี้จะมีตัวจับเวลาหรือว่าตัวนับข่าวให้เรานะครับนับคะแนนเนาะ เมื่อมันขึ้นในส่วนของกล่องของขวัญแล้วเนี่ยเราก็กดรับเลย คะแนนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับข่าวแต่ละข่าวนะครับมันจะไม่ได้เท่ากันทุกข่าวนะมันจะสุ่มให้เรานะครับอันนี้ได้เรามาที่ล้อสี่ร้อยสองคะแนนนะครับ แล้วก็กากบาทปิดไปนะ เราจะอ่านข่าวใหม่ก็ได้หรือว่าเราจะอ่านข่าวเดิมก็ได้นะครับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่ามันจำกัดการอ่านข่าวต่อวันหรือเปล่านะครับก็ลองทำไปเรื่อยๆเนาะข่าวบันเทิงข่าวสังคมอะไรกีฬาอะไรพวกนี้ก็มีนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูได้นะ สำหรับตรงนี้นะครับผมที่มันเป็นรูปเหรียญทองตรงนี้เนี่ยกดเข้าไปนะโอเคนะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการกดปุ่มรับโชคนะครับชนะจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยคุณควรที่จะดูพิจารณาก่อนในการเล่นทุกครั้งนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันหลอกให้เราเสียเงินหรือเปล่านะครับตรงนี้ควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ดูก่อนนะครับผมอย่าหลงเชื่ออะไรที่มันขึ้นแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นโฆษณาที่แทรกเข้ามานะครับผมอ่ะกากบาทปิดไปนะ ต่อไปนะครับด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมีจะมีการดูวิดีโอแล้วก็เหรียญดอลลาร์เนาะอ่ะกดไปที่ดูวิดีโอก่อนนะครับ สำหรับวิดีโอที่เรากดเข้ามาดูแล้วนะครับถ้ามันขึ้นโฆษณาแทรกมาแบบนี้นะครับผม ห้าพัน บาทเข้าบัญชีของคุณภายในห้านาทีไม่ต้องจ่ายเงินมัดจำนะครับ ห้าพัน บาทเข้าบัญชีของคุณในห้านาทีไม่ต้องจ่ายเงินเนี่ยก็คือควรที่จะพิจารณาด้วยตัวเองนะครับว่ามันจริงหรือว่ามันหลอกนะครับผมไม่ได้แนะนำให้คุณเข้าไปกดหรือว่าเข้าไปทำตรงนี้นะครับผมควรที่จะดูแล้วก็พิจารณาก่อนนะครับอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับผมถ้าใครเจอแบบนี้นะอย่าเข้าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับมันเป็นเพียงแค่โฆษณานะครับผมก็ให้เรากดกากบาทปิดโฆษณาตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะได้รับเป็นคะแนนเข้ามาในส่วนของแอป GO DAILY นะส่วนใครที่เข้าไปทำแล้วคุณเสียเงินตรงนี้ผมไม่รับผิดชอบใดๆนะครับควรที่จะศึกษาก่อนนะครับผมกากบาทปิดไปเลยนะครับต่อไปนะครับรูปเหรียญดอลลาร์บนขวาสุดนะครับผมกดเข้าไปนะเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองกด play ดู มันจะเป็นการตอบคำถามนะครับเราก็ตอบไปนะครับผม นี่ฮะอันนี้ผมตอบมั่วๆเลยนะ อันนี้ได้รับมาที่สี่ร้อยคะแนนนะครับจะเป็นคะแนนในส่วนของแอป GO DAILY นะควรที่จะลองเล่นแล้วก็ดูก่อนนะครับถ้ามันขึ้นรูปจิ๊กซอว์แบบนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะก็ควรที่จะศึกษาก่อนนะครับแล้วก็ดูก่อนว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงนะครับ อันนี้เป็นการจับรางวัลนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับอันไหนที่เราไม่รู้แล้วก็ไม่คุ้นนะครับผมจะไม่เล่นนะ ต่อไปนะครับเมนูที่สองนะครับ ตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมการดูวิดีโอก็ได้เหมือนกันกับการอ่านข่าวเหมือนกันเลยนะครับลองเข้าไปดูเนาะ ต่อไปนะครับเมนูที่สามนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะมีคะแนนให้เราดูด้านบนตรงนี้นะครับว่าเรามีกี่คะแนนเป็นเงินกี่บาทนะครับผมแล้วก็ มีการเชิญเพื่อนนะครับคุณแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนนะครับแล้วก็รายได้จากการเชิญตรงนี้นะครับกี่บาทนะครับผมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปด บาทไทยนะครับที่ผมได้รับจากการทำแอปนี้มานะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนเนาะก็แอปเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงแรกนะครับก็ให้เรารีบทำนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับผมนี่ฮะกดเข้าไปนะ ในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนี่ยผมเห็นหลายคอมเมนต์เลยที่คอมเมนต์ว่าแนะนำเพื่อนไปแล้วทำไมเราไม่ได้รับคะแนนนะครับหนึ่งเลยนะครับก็ต้องให้เพื่อนเนี่ยกดดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเรานะครับสองนะครับเพื่อนต้องกรอกรหัสโค้ดเราด้วยนะครับสามนะครับผมเพื่อนจะต้องสมัครใช้งานนะครับล็อกอินเช็คอินทุกวันนะครับผมถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับผมในส่วนของรหัสเชิญนะครับดูตรงนี้นะของเราเองนะครับจะดูตรงนี้นะครับถ้าเราจะเชิญเพื่อนก็กดคลิกที่นี่เลย กดไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นช่องทางต่างๆให้เรากดแชร์ไปนะครับคุณจะแชร์ผ่านช่องทางไหนก็ได้นะครับผมหรือจะคัดลอกเป็นลิงก์แล้วก็เอาไปโพสต์เองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมตรงนี้เลยนะ สำหรับตรงนี้นะครับผมเป็นรางวัลการแนะนำเพื่อนเนาะหนึ่งท่านสองท่านตามนี้นะครับ เงินรางวัลนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะได้รับเงินแบบไหนนะครับผมอย่างเช่นหนึ่งท่านสามสิบบาทนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบวกขึ้นไปนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนขึ้นไปจะได้รับ หกพัน บาทนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันเขียนมาแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะได้ หกพัน หรือว่าได้เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมก็มีข้อหนึ่ง สอง สาม ที่เราควรอ่านก่อนสำหรับการแนะนำเพื่อนเนาะตามนี้เลย ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเช็คอินเนาะในแต่ละวันนะครับ เราก็เข้ามาเช็คอินได้นี่กดเช็คอินไปนะครับ อันนี้ได้รับมาที่ เท่าไหร่เนี่ย ห้าพัน หรือเปล่าเนาะดูวิดีโอนะครับเห็นไหมมันบอกให้เราดูวิดีโอเพิ่มนะ อย่างเช่นอันนี้มันบอกให้เราขูดป้ายเนาะเราก็ขูดไป โอเคนะครับ คุณได้ร้อยสี่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญนะครับ ก็กดกากบาท นะครับผม ตรงนี้มันบอกให้เราดูวิดีโอเพื่อที่จะรับเพิ่ม สามพัน นะ ถ้าเราจะดูเราก็กดดูได้ แต่ผมไม่ดูนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำภารกิจจากการอ่านนี่อ่านบทความนะครับ หรือว่าอ่านข่าว เราก็กดรับมา ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มีโฆษณาแจ้งเตือนเราก็รอแล้วก็ปิดโฆษณาไปนะครับผม โอเคนะครับผมก็ในส่วนของภารกิจรายวันตรงนี้นะครับ จะมีการดูวิดีโอแล้วก็การแบ่งปันสำหรับ Facebook เนาะก็มีคนสอบถามเข้ามายัง inbox หรือว่าคอมเมนต์ในแฟนเพจนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปนี้ไปว่า ผมกดแล้วเนี่ยมันบอกว่าให้ติดตั้งนะครับ ก็คือเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะเด้งเข้าไปในส่วนของ Facebook ของเรานะครับ เพื่อที่จะเป็นการแชร์นะครับ ในส่วนของ Facebook เนาะถ้าในเครื่องมือถือของเราเนี่ยไม่มี Facebook เนี่ยมันจะให้เราไปติดตั้ง Facebook ก่อนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรางวัลเพิ่มเติมนะครับ ก็ทำงานนะครับผมเชิญเพื่อนนะครับ หมุนวงล้อนะครับ อ่าน อ่านและรับรางวัลนะครับ ผมนี่กดตรงนี้เลย กดเข้าไปทำได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ มันใช้งานไม่ยากนะครับ ผมในส่วนของแอปนี้เนี่ยลองเข้ามาทำดูนะครับ มันเล่นฟรีจริงๆนะครับ ไม่มีค่าสมัคร ไม่มีการเสียเงินนะครับ ถ้าคุณไปทำในส่วนของกิจกรรมอื่น ที่คุณได้รับรางวัลหรือว่าเป็นของเป็นสินค้ามาเนี่ยเขาจะให้เราเสียค่าส่งแน่นอนนะครับ ตรงนั้นถ้าคุณจะรับของเนาะถ้าคุณไม่รับคุณก็จะไม่เสียเงินนะครับ ถ้าคุณเล่นตามผมคุณไม่เสียเงินแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ